จะให้ดู บรรยากาศช่วงเช้าๆเนาะของที่นี่ ที่ที่พักอยู่ บรรยากาศช่วงเช้าๆก็นี้จะเงียบนิดนึง ก็ยังไม่ตื่น <coughs> อุ้ยขอโทษที เนาะ ก็มี ที่ข้างล่างนั่นก็จะเป็นที่ เหมือนกับหาดทรายเนาะหาดทรายที่ เขา นอนอาบแดดกันให้ดูแต่มันย้อนแสงมันอาจจะมองไม่เห็น ช่วงกลางวันคนก็จะเยอะหน่อย ช่วงเช้าๆก็จะเงียบ มีแต่เสียง คนทำความสะอาดแล้วก็ ลงมาทานอาหารเช้า นิดหนึ่งที่นี่ก็จะ อยู่ พัก เหมือนอยู่บนภูเขาอ่ะก็จะสูงเนาะ นี่ถ้าจะลงข้างล่างถ้าเดินไม่ไหวอ่ะ เขาก็จะมีลิฟต์ตรงนี้ให้ ลิฟต์เหมือน แคปซูลเหมือน ที่ลังกาวีที่ขึ้นเขาสูงๆ เหมือน เวียดนาม ที่เวียดนามก็น่าจะ โอเค ถ้าใครสนใจมาพักที่นี่สวยๆเลยบรรยากาศดีมากๆอาหารอร่อยด้วย คนก็อัธยาศัยดีนะการบริการอะไร ค้าขาย เก่งอ่ะคือเก่งมากในการขายของเขา ที่ไทยเรายัง ว่าตื้อแล้วนะแต่ที่นี่ เก่งในการเสนอขายมากเรื่องอาหารเรื่องอะไร บริการอะไร แต่เรื่องความอัธยาศัยอะไรของเรา คนไทยเราก็ ไม่แพ้ใครในโลกอะนะที่นี่เขาก็เหมือนน้องๆ อัธยาศัยเหมือนน้องๆเมืองไทยเราก็จะนะ นี่เขามีในร้านอาหารในบาร์เขาก็ ล็อบบี้โรงแรมเขา โอเค เนี่ยจะให้ดูลิฟต์เอ้านั่นไงนั่นไงลงไปแล้วลงไปแล้ว โอ้ยเนาะ ไม่เห็นตอนมัน ลงไปแล้วครับ ตอนเย็นๆก็มานั่งตรงนี้ได้ บรรยากาศดี โอเค นี่ก่อนเดี๋ยวไปวิ่งเดี๋ยวมันจะร้อน โอเคเด้อโอเคเด้อ ให้ดูกันเหมือนได้มาเที่ยวด้วยกันเนาะ ที่นี่ก็จะมี ชอบดูหนังสือชอบอ่านหนังสือก็มา เป็นห้องยิมห้องอะไรของเขา แต่ ยังไม่ยิมครับ ไปสูดอากาศข้างนอกก่อน นี่ต้นนี้สีม่วงครับ นี่เนาะ โอเค นี่ก็ reception reception อาจจะนี่เดินอาจจะ ภาพจะ เขย่าเขย่า ไม่นิ่งเนาะอยากให้ดูกันนิดนึง โอเค มันนานแล้วนี่ นานแล้วนี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที โอเค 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 so ทางเดินไป ลงไป ชายหาด โอเค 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 นี่สนามกอล์ฟครับ สนามกอล์ฟสนามกอล์ฟบรรยากาศน่าเล่นมาก สนามกอล์ฟ โอเค แค่นี้กันค่ะ